พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ มาชาอัลลอฮ์นะครับก็มาพบกันอีกวันหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ จะมาเรียนต่อจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานอาจจะเป็นการเริ่มต้นนิดๆหน่อยๆนะครับวันนี้เราก็มาเต็มสูตรกันเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับก่อนที่จะเรียนนะครับเราก็ยกมือ โอเคอ่านดูอาพร้อมกันครับร็อบบีซิดานีอิลมาวะรซุกอนีฟาฮมาโอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมมะ ลาซะฮละอิลลามาจะอัลตะฮูซะฮลาโอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่ายอัลฮัมดุลิลละห์เรามาเริ่มด้วยกับสุเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับเด็กๆอ่านพร้อมคุณครูเลยนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็ นะครับสำหรับชั้นอนุบาล2วันนี้นะครับเป็นวันที่2แล้วนะครับที่เราได้เจอกันนะครับก็เราจะมาอ่านซูเราะห์อัลฟีลกันเหมือนเดิมนะครับเอาให้คล่องให้เก่งให้ชัดเลยนะครับเมื่อวานครูส่งคลิปสั้นๆไปนักเรียนก็คงจะได้ฟังนะเดี๋ยววันนี้ เราเนี่ยมาฟังกันแบบเต็มๆเลยแล้วก็มาอ่านตามคุณครูกันใหม่นะครับจะได้คล่องนะครับอินชาอัลลอฮ์นักเรียนพร้อมนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกุรอานเลยนะครับ นะครับเรามาดูซูเราะห์อันฟีลกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับฟังคุณครูก่อนในรอบแรกนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. เอาใหม่นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول นะครับรอบต่อไปนะครับเดี๋ยวนักเรียนอ่านไปอ่านตามคุณครูนะครับเดี๋ยวคุณครูอ่านทีนึงแล้วก็นักเรียนอ่านตามคุณครูนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. فجعلهم كعصف مأكول. มาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนักเรียนต้องอ่านกันออกเสียงนิดนึงนะครับไม่ต้องตะโกนนะครับอ่านออกเสียงออกมาให้เต็มเสียงเลยนะครับคุณครูขอใหม่นะครับอ่านตามคุณครูนะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول. มาชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะรอบต่อไปนี้ให้อ่านพร้อมกันเลยได้ไหมครับนะอ่านพร้อมกันเลยนะครับ โอเค พร้อมนะครับนักเรียนใครอ่านได้อ่านออกเสียงมาเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
อีกรอบหนึ่งนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลัมตะรกัยฟะฟะอะละร็อบบุกะบิอัศฮาบิลฟีล ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول ما شاء الله บิสมิลลาห์นะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าครั้งที่แล้วนะ ที่เราเคยผ่านกันมานะครับอักษรกับสระอาอี นะครับตอนนี้เราก็จะมาเป็นสระอู้ด้วยนะครับทีนี้เราถึงตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับ นักเรียนดูคุณครูนะครับ คุณครูจะเขียน ตัวอะไรนะ ตัวอะไรครับนักเรียน ตัวไอน ไอนอาจะอ่านว่าอานะครับแต่ถ้าเป็นสระอีไอนอี ไอ นะครับ พอเป็นสระอูนะสระใหม่ของเรานะครับก็จะออกเสียงเป็นไอนอูอูเก่งมากนะครับเอาใหม่นะครับอีกทีหนึ่งไอนอูอู อ่านตามคุณครูนะครับไอนอูอู มาชาอัลลอฮ์นะครับตัวต่อไป อู เหมือนกับตัวไอเลยนะครับแต่ว่ามีจุดข้างบนหนึ่งจุดเขาชื่อว่าตัว เรนนะครับหรือว่ารีนนั่นเองนะครับถ้ามันใส่สระอานะครับที่เราเคยเรียนไปเรนอา กออ่านว่ากอนะครับออกเป็นอ้อนะครับไม่อาไม่กอไม่กานะครับต้องอ่านกอเรนอากอ ถ้าใส่สระอี เรนอีรีมาชาอัลลอฮ์เก่งมาก ทีนี้มาดูสระใหม่ของเราถ้าเป็นสระอูเรนอู กูมาอ่านตามครูนะครับเรนอูกู เรนอูกู โอเคครับต่อไปนะครับ ตัวต่อไป มาดูว่าจะเป็นตัวอะไร อุ๊ยหัวกลมๆนะ อุ๊ยตัวมันเหมือนตัวบาตาซาเลย แต่มีจุดข้างบน ตัวอะไรครับ ฟาเก่งมากครับตัวฟาฟาฟ้าเนี่ยนะครับตัวฟาถ้าใส่ละสระอาฟาอา ถูกต้องฟาอาฟาใส่สระอีฟาอี ฟีถูกต้องทีนี้พอใส่สระอูเปลี่ยนเป็นสระอูนะครับฟาอู ฟู โอ้โหใครตอบ ก่อนคุณครูเลยนะเก่งมากฟาอูฟู ออกเสียงนะครับฟาอูฟูตัวพ่นลมนะครับฟู ฟูฟาอูฟูเก่งมากนะครับสองตัวแล้วนะครับ สามตัวแล้วไอน์รีนฟานะครับ มาดูตัวต่อไป ไม่ยากนะครับไม่ยากนะ ต่อไป อุ้ยขึ้นหัวกลมๆ เหมือนตัวตะกี้เลย นะครับแต่ว่าตัวเขาอ้วนกว่า แล้วเขามีสองจุดเขาคือตัว กอฟ โอเคครับกอฟกอฟถ้าเป็นสระอากอฟอา ก็ ออกเป็นอ้อนะครับกอฟอาก็ทีนี้พอสระอีกอฟอีกี้นะครับกี้นะครับ พอมันเป็นสระอูล่ะครับกอฟอู กู้ กอฟอู กู้เก่งมากกอฟอู กู้มาชาอัลลอฮ์ออกกู้กู้นะครับ เก่งมากเดี๋ยวเรามาทวนย้อนกันใหม่อีกทีเนาะ ต่อไป อุ๊ยตัวต่อไป ตัวอะไรครับ ตัวกราฟ ตัวกราฟเราเคยอ่านไปแล้วกราฟอ่านว่า กาโอเคพอเป็นอีล่ะครับกราฟอี กี้ เก่งมากแต่พอเป็นสระอูปุ๊บ กราฟอู กู้นะครับกู้นะครับ กราฟอูกู้กราฟอูกู้นะครับโอเคอีกตัวหนึ่งสุดท้าย นะครับขออีกตัวหนึ่งเนาะโอเค อันนี้คือตัวอะไรครับลากเส้นลงตรงแล้วก็โค้งหงาย มีหัวนิดนึงนะครับตัวลามนะครับลาม ลามถ้าใส่สระอาลามอาลาโอเคใส่สระอีลามอี ลี่โอ้โหตอบแข่งกับคุณครูเลยแต่พอใส่สระอูลงไป ลามอูจะอ่านว่า ลู นะครับลามอูลูลามอู ลูลามอู ลูนะครับมาชาอัลลอฮ์นะครับเราก็ได้ทั้งหมดมาสรุปนะครับ ตัวแรก เมื่อกี้ตัวอะไรนะครับตัวไอน ไอนอู เอาครับผมตัวต่อไป เหมือนกันเลย นะครับแต่มีจุดตัวเกนเกนอู วู ตัวต่อไป ฟาอู ฟูโอเคมาชาอัลลอฮ์ตัวต่อไปหัวเหมือนตัวฟาเลย แต่ตัวอ้วนนะครับ กอฟอู กู้ ตัวต่อไป นะครับ สุดท้ายอีกสองตัวนะ กาฟอู กู้นะต่อไป อีกตัวหนึ่ง ตัวลาม ลามอู ลู มาชาอัลลอฮ์นะครับ สี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราจะ อ่านกันให้คล่องเลยนะครับสำหรับ6ตัวนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราย้ายที่กันนิดนึงไหม เดี๋ยวคุณครูจะพาไปที่ที่หนึ่งโอ้โห เดี๋ยวนักเรียนก็ต้องไปทวน ตัวทั้งหมดกับสระอาอีอูกับสถานที่หนึ่งโอ้โหคุณครูเดี๋ยวคุณครูพาไปดูแล้วกันนะว่าที่ไหนไม่บอกนะพร้อมเลยนะเดี๋ยวเราไปทวนกับเพื่อนๆของเราอีกที่หนึ่งนะครับ เตรียมตัวเลย อ้าวครับนักเรียนวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อย เรามาเรียนนอกสถานที่นะครับ วันนี้เรามาที่บ้านเลโก้ เราจะมาอ่านอักษรกับสระ กับเพื่อนๆในห้องนะครับเพื่อนๆเลโก้นะครับอ้าวเรามาอ่านพร้อมเพื่อนๆกันเลยนะครับ ตัวแรก ตัวอีน อีนอาอา อีนอีอี อีนอูอู อา ไอ อูเก่งมากครับนักเรียนอ่านพร้อมคุณครูเลยนะครับ เรนอาโก เรนอีรี เรนอูกู โก รี กูเก่งมากครับเดี๋ยวคุณครูเขียนตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับฟาอาฟา ฟาอีฟี ฟาอูฟู ฟา ฟีฟูเก่งมากครับนักเรียนตัวต่อไปนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับแต่ตัวนี้ผอมกว่ามีหัวมี1จุดนะครับคือตัวฟาแต่ตัวนี้ตัวอ้วนหน่อยเนาะมีหัวด้วยนะครับหัวกลมๆแล้วก็ตัวโค้งหงายกว้างๆนะครับมี2จุด คือตัวกอล์ฟนะครับอย่าจำสลับกันนะครับ กอล์ฟกับสระพร้อมกันนะครับกอล์ฟอาโก กอล์ฟอีกี กอล์ฟอูกู กอ กีกูเก่งมากครับเรามาดูตัวต่อไป ต่อไปนะครับเด็กๆเป็นตัวกราฟ เห็นไหมครับกราฟสระอากราฟอากากราฟอีกี กราฟอูกู กา กี กูเก่งมากครับต่อไปเป็นตัวลามนะครับ ลามอาลาลามอีลี ลามอูลู ลา ลี ลูมาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยครับนักเรียนวันนี้เราอ่านกันตั้ง6ตัวแน่นะครับ เราได้เรียน การอ่านและก็ การเขียนไปแล้วนะครับเราก็มาทบทวนกันนะครับเก่งมากเลยนักเรียน ครับผมขออีกรอบหนึ่งได้ไหมครับโอ้โหนักเรียนคงสนุกกันน่าดูเลยนะครับเดี๋ยวคุณครูวนอีกรอบหนึ่งตอนนี้คุณครูไปเร็วเลยนะ อ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะครับ1 2 3 ไอนอาอาไอนอีไอ ไอนอูอู อาไออู เกนอาโก เกนอีกีเกนอูกู กอรีกู ฟาอาฟาฟาอีฟีฟาอูฟูฟาฟีฟูกอฟอากอกอฟอีกีกอฟอูกู กอกีกูโอ้โหอีกตัวอีก2ตัวนะครับเดี๋ยวใครอ่านเก่งเดี๋ยวคุณครูจะพาไปเล่นสนามเด็กเล่นเลย กาฟอากากาฟอีกีกาฟอูกูกากีกูลามอาลาลามอีลีลามอูลูลาลีลูมาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยครับนักเรียนโอ้โห อ่านเก่งกันทุกคนเลยเดี๋ยวคุณครูพาไปเล่นสนามเด็กเล่นเอาไหมครับ ได้ ไปกันเลย นักเรียนสนุกกันไหมครับโอ้โห ได้มาเล่นของเล่นกันหนูเล่นอะไรครับอ๋อเล่นบ้านบอลนี่เป็นไงเด็กดีอ่านอัลกุรอานนะครับอ่านเก่งเลยคุณครูให้ออกมาเล่นจะได้ผ่อนคลายนะลูกนะ ช่วงโควิดออกไปเล่นที่ไหนก็อย่าลืมอ่านดูอานะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีโรคระบาดอยู่นะอ่านดูอาเลยนะครับอัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะมินัลบารอซิวัลจูนูนีวัลจูซามิวะมินไซยิอิลอัสกอมี โอ้อัลลอฮ์ฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากโรคเรื้อนโรคบ้าโรคจุดขาวโรคจุดขาว และโรคภัยไข้เจ็บทั้งมวล เก่งมากครับ โอเค นะครับอย่าลืมนะครับ ล้างมือทุกครั้งก่อนเข้าบ้านนะครับ แล้วก็ออกไปก็อย่าลืมใส่แมสนะครับเด็กๆเล่นกันต่อเลย มาชาอัลลอฮ์ก็จบไปแล้วนะครับโอ้โหเราได้อ่านทั้งซูเราะห์ อัลฟีนนะครับแล้วก็เรามาสะกดอักษรตั้ง6ตัวแน่นะครับกับสระอูแล้วก็ทวนสระอาอีอู กับเพื่อนๆของเราใช่ไหมที่บ้านเลโก้โอ้โหมีนินจาโกมาสอนเราด้วยโอ้โหนะครับก็ พวกเราก็ได้ทบทวนกันนะครับทั้งอาอีแล้วก็อูสระใหม่ของเรานะครับก็สำหรับ วันนี้นะครับคุณครูก็มีการบ้านนิดนึงนะครับ ได้ไหม หนังสือที่คุณครูให้นักเรียนไปนะครับก็คือในระดับของชั้นอนุบาล2นะครับชั้นอนุบาล2เดี๋ยวคุณครูเอาให้ดูนะนักเรียนได้ไปแล้วเพราะว่าคุณครูซอบา นะครับคุณครูอลิสก็ให้นักเรียนไปแล้วเนาะเล่มนี้นะเล่มนี้นะครับ เล่มนี้นะเดี๋ยวนักเรียนมาดูว่าเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันนะครับแล้วก็ ทำเสร็จก็เดี๋ยว ส่งมาถ่ายรูปมาให้ครูดูก็ได้นะครับแต่ใครไม่สะดวกถ่ายไม่เป็นไรนะเก็บไว้เดี๋ยวครูเอาไปตรวจทีเดียวเลยนะครับโอเคนะครับไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่านักเรียนเนี่ยงานเยอะนะครับอ๋อเล่นเล่นเยอะๆไม่เป็นไรนะเด็กๆนะยิ่งเยอะยิ่งเลอะอะไรนะยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์อ๋อนะ เหนื่อยพ่อแม่อีกเลอะเทอะเนอะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรลูกเล่นแบบสร้างสรรค์นะลูกไม่ไร้สาระนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันบ้านกันนะ นะครับ นักเรียนเปิด ให้นักเรียนเอาหนังสือเล่มนี้นะครับ เล่มสีฟ้าสวยๆนะครับ อนุบาล2ภาคปลายนะครับ แล้วก็เปิดไปที่หน้าอีนนะครับ หน้าอีนก็คือหน้าที่18นะครับ ตัวมันเล็กนิดนึงให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะครับ นี่เลข18นะครับ เปิดไปที่อักษรอีนนะครับ ที่เราอ่านกันตัวนี้ตะกี้นะครับ มันก็จะมีรูปอยู่นะ รูปคำศัพท์นะครับอีนอัสรุนอิชาอุนนะครับ ก็คือเวลาละหมาดของเราที่มี4รอกอะห์ นะครับ ที่มี4รอกอะห์ตัวอีนอัสรุนอิชาอุนนะครับละหมาดเวลาละหมาดของเรานะครับนักเรียนก็ดูเลยนะครับ ตรงแรกเขาจะมีตัวนะคุณพ่อตัวใหญ่เลยนะครับ นักเรียนก็เริ่มลากนะครับ จะใช้ดินสอหรือใช้สีก็ได้นะครับ ใช้ดินสอนะครับ ลากจากเดือนพี่เดือนไปหาดาวนะครับ ลากโค้งคว่ำมานะครับเลี้ยวมาทางขวานะครับ มาให้สุดนี่เลยนะ โอเคครับ แล้วก็ลากลงมาทางซ้ายโค้งมาหา ดาวตรงนี้นะครับ ตัวอีนนะครับ ตัวอีนนะครับอันนี้เป็นตัวอีนตัวเล็กที่เขาให้เราฝึกเขียนนะครับ เริ่มจากด้านนี้ก่อนนะครับ มันจะมีตัวรอยปะเห็นไหมครับนักเรียนก็เขียนไปเลยนะครับ บรรทัดแรกอีนแล้วก็ใส่สระอานะครับ ตัวนี้ก็อีนอีไออีนอูอูนะครับ ส่วน อีนอันอันอันนี้เดี๋ยวเราไปเรียนกันเทอมหน้านะครับสระอันสระอินสระอูนเขียนให้หมดแถวเลย นะครับโอเค ส่วนบรรทัดที่2เนี่ยเขาให้หัวมาหน่อยนึงนะครับ นักเรียนก็ลากหัวตามจุดแล้วก็ ลากต่อให้เต็มเลยเป็นโค้งแบบนี้ แบบคุณครูนี้นะครับ แล้วก็ลองฝึกเขียนเองนะครับ เอาเท่าที่ได้ลูกไม่ต้อง พยายามที่สุดเลยนะ สวยไม่สวยไม่เป็นไรนะครับ เขียนเองเลยนะครับอีนแล้วก็ขีดสระอีให้ตรงกันนะครับ อีนอีไอนะครับอีนอูอูนะครับอีนอันอันอีนอินอินเขียนไปทุกช่องเลยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เอาแค่อาอีอูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ อันอินอุ่นนะครับ เขียนตัวอีนะเขาให้หัวมาช่องเหลือนักเรียนก็พยายามนะลูกไม่เป็นไรนะครับดูนะ โค้งมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับ โค้งคว่ำมาโค้งนิดนึงนะครับ แล้วก็เลี้ยวมาทางขวาไปให้สุดนี่นะครับ แล้วก็ลงมานะครับโอเค เขียนให้หมดช่องเลยนะครับ ต่อมาตรงช่องข้างล่างเนี่ยให้นักเรียนนะครับ เลือกตัวอีนวงตัวอีน4ตัวปื๊ดนะ เพราะว่าละหมาดอัสลีมี4เราก็อัดนะ วงตัวอีน4ตัว แล้วก็ มันจะเหลืออีนกี่ตัวนะ ครับ มันจะเหลืออีนกี่ตัวนักเรียนก็เขียนตรงนี้นะครับ ว่าเหลือกี่ตัวเราวงไป4ตัวแล้ว นะ วงไป4ตัวแล้วเป็นกลุ่มนะครับ ว่าจะเหลือกี่ตัวนักเรียนก็นับเอาตึ๊บตึ๊บตึ๊บคุณครูไม่บอกดูที่ใครจะเขียนถูกนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับการบ้านก็ให้เขียนตัวอีนมาตัวเดียวนะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับ โอเค ครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็จบนะครับสำหรับวันนี้ ก็มาอ่านดูอาพร้อมกันนะครับดูอาหลังเลิกเรียนนะครับ ยกมือขึ้น อัลลอฮุมมัรฮัมนีบิลกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามัวะนูรอวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมิลฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบัลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย